เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในค่ำคืนนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่ง ในจังหวัดสระแก้ว เรื่องนี้นะครับถูกส่งเข้ามาโดยคุณคม เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่คุณคมเขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยนะ ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้น่ากลัวแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยฟังให้จบจริงๆ และผมคิดว่าถ้าใครฟังเรื่องนี้จบแล้วเนี่ย ทุกคนน่าจะคิดแบบเดียวกันกับผมนะครับว่า ไอ้ผีหรือว่าวิญญาณที่คุณคมเขาเจอมาเนี่ย มันน่าโดนด่าจริงๆ ส่วนเรื่องราวมันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกัน แล้วก็แน่นอน ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้บรรยากาศที่มันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองปิดไฟ เพื่อสร้างบรรยากาศแล้วก็ลองหลับตาจินตนาการภาพไปตามเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย ตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็เช่าหอพักอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละ แต่ว่าเขามีเหตุจำเป็นที่จะต้องย้ายข้าวย้ายของกลับไปอยู่บ้านแม่ที่จังหวัดสระแก้ว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวคุณคมเขาได้งานทำที่นั่น ซึ่งเขาก็ดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะได้อยู่ใกล้แม่ด้วย คราวนี้ไอ้วันที่จะมาขนย้ายข้าวของออกไปเนี่ย คุณคมเขาก็ไม่ได้มีข้าวของอะไรเยอะแยะสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีแค่เสื้อผ้าแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เล็กๆน้อยๆที่มันเป็นชิ้นเล็กๆที่มันพอสามารถที่จะขนเอาขึ้นรถเก๋งไปได้ มันก็เลยไม่ต้องจ้างรถขนของให้มันเสียตังค์ เพราะว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆพวกตู้พวกเตียงอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นของหอพักอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันขนไปไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือว่า คุณคมเนี่ยเขามีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันไม่สามารถที่จะเอามอเตอร์ไซค์ขนขึ้นรถเก๋งไปได้อยู่แล้วล่ะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะเสียเงินจ้างรถยกด้วย เขาก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ กลับไปที่บ้านแม่ที่จังหวัดสระแก้วด้วยตัวเอง ซึ่งหลังจากที่เขาขนย้ายข้าวของอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เหลือมอเตอร์ไซค์นี่แหละที่คุณคมเขาจะต้องเอากลับ และช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงหัวค่ำแล้วด้วยนะ น่าจะประมาณสักทุ่มหนึ่งเห็นจะได้ และด้วยความที่ว่าตัวคุณคมเองเนี่ย เขาเป็นคนที่ว่าค่อนข้างกลัวอันตรายนะครับ เขาก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ กลับไปแบบช้าๆ เพราะว่ามันก็มืดค่ำแล้วด้วย แต่ว่าจะรอช่วงเช้าพรุ่งนี้แล้วขี่ไปเนี่ย ก็ไม่อยากอีก เพราะว่ามันร้อน ก็เลยอ่ะช่างมัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวขี่กลับไปตอนกลางคืนนี่แหละ ตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็เริ่มออกเดินทางจากตัวกรุงเทพเนี่ย ก็ขี่มาเรื่อยๆเลยไม่ได้รีบร้อนอะไร จนขี่มาเกือบจะเข้าตัวจังหวัดสระแก้วอยู่แล้ว ซึ่งตอนที่ขี่มาเนี่ยมันก็จะเจอด่านตรวจอยู่ประมาณสักสามด่านใหญ่ๆซึ่งคุณคมเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเขาก็จอดรถให้พี่ๆตำรวจเนี่ยตรวจไปตามปกติ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วคุณคมเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว คราวนี้พอคุณคมเขาขี่มาจนถึงเข้าตัวจังหวัดสระแก้วเนี่ย เขาก็ไปเจอด่านตรวจด่านสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเข้าตัวจังหวัด คุณคมเขาก็จอดรถให้พี่ตำรวจเนี่ยเขาตรวจเหมือนเดิมเลย หลังจากที่ตรวจเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณคมเขาก็ขี่รถมาต่อ เพื่อที่จะเลี้ยวข้ามแยกไปตัวอำเภอที่เขาจะไปนะครับ แต่ว่าพอหลังจากที่คุณคมเขาเลี้ยวข้ามแยกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงบริเวณนั้นมันก็จะเป็นแยกไฟแดงพอดี ซึ่งมันก็ห่างจากจุดตรวจเมื่อกี้ไม่ไกลกันมากมันห่างมาประมาณสักเกือบเกือบกิโลเห็นจะได้ ปรากฏว่าไอ้จังหวะที่คุณคมเขาจอดติดไฟแดงอยู่เนี่ย มันก็มีตำรวจท่านหนึ่ง เดินมุ่งตรงมาหาคุณคมเลย ซึ่งตำรวจท่านเนี้ยแต่งตัวเต็มยศเลยนะ คือมีทั้งหมวกแล้วก็ใส่แว่นตาดำคือในใจตอนนั้นนะตัวคุณคมเขาก็คิดเล่นๆนะครับว่า นี่มันก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะเขาจะใส่แว่นดำทำไม มันจะมองเห็นเหรอเพราะว่ายิ่งมันดึกแล้วใส่แว่นดำด้วยเนี่ยมันก็อันตรายเนาะ แต่ว่าตอนนั้นนะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเขาแค่คิดเล่นๆในหัวเฉยๆพอจังหวะที่ตำรวจคนเนี้ย เดินตรงมาถึงตัวคุณคมเนี่ย ตอนแรกคุณคมเขาก็คิดว่าตำรวจเนี่ยจะมาขอตรวจอะไรอีกหรือเปล่าเพราะคิดว่าตำรวจคนเนี้ยน่าจะมาจากด่านตรงเมื่อกี้แน่ๆเลย เขาอาจจะแยกตัวออกมาอยู่ตามมุมหรือว่าตามแยกไฟแดงต่างๆอะไรประมาณนั้น แต่ปรากฏว่าพอตำรวจท่านนี้เขาเดินตรงมาหาคุณคมเนี่ย เขาไม่ได้มาขอตรวจนะครับ แต่เขามาบอกกับคุณคมว่า น้อง พี่ขอติดรถน้องไปลงปั๊มน้ำมันข้างหน้าหน่อยได้ไหม พอดีพี่นัดกับเพื่อนไว้ที่ปั๊มเดี๋ยวเพื่อนพี่จะมารับ ซึ่งไอ้ปั๊มน้ำมันที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ห่างจากจุดเนี้ยราวๆประมาณสัก หกเจ็ด กิโลเห็นจะได้ ตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็ใจดีนะครับเขาก็บอกว่าอ๋อได้ครับพี่งั้นพี่ขึ้นมาเลย จากนั้นพี่ตำรวจคนเนี้ยเขาก็ซ้อนท้ายขึ้นมา คุณคมเขาก็ขี่รถมาเรื่อยๆตามทางของเขาไปไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันผิดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอาศัยคนไม่รู้จักไปติดรถลงที่ไหนก็ตามเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีการพูดคุยทักทายบ้างไปตามภาษาปกติเนาะ แต่ว่านายตำรวจท่านเนี้ย ไม่ใช่ คือเขานั่งนิ่งๆนั่งเงียบไม่พูดไม่จาไม่สนทนาอะไรด้วยเลย แต่ว่าตอนนั้นนะตัวคุณคมเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเขาก็ขับรถไปเรื่อยๆช้าๆของเขาไป แต่สิ่งที่มันรู้สึกแปลกๆในตอนนั้นก็คือว่า ระหว่างทางที่คุณคมเขากำลังขี่รถมาเรื่อยๆเนี่ย เขาบอกว่าบนท้องถนนนั้นน่ะ มันไม่มีรถสวนไปสวนมาเลยสักคันหนึ่งนะ ทั้งๆที่ว่าถนนเส้นเนี้ยมันก็เป็นถนนสายหลักนะครับ มันควรที่จะมีรถสวนไปสวนมาบ้างอะนะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีเลย บนถนนเนี่ยเงียบสนิท แต่ว่าตอนนั้นคุณคมเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไร แค่รู้สึกแปลกใจเฉยๆ คราวนี้คุณคมเขาบอกว่า ในระหว่างที่เขากำลังขี่รถมาเรื่อยๆเนี่ย น่าจะประมาณสักห้านาทีสิบนาทีเห็นจะได้ อยู่ๆเขาก็เห็นแสงไฟจากด้านหลัง ส่องเข้ามา ซึ่งไอ้แสงไฟที่ว่าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นแสงไฟของรถใหญ่นะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันสว่างมากๆเลย คราวนี้สิ่งที่คุณคมเขามารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือว่า ตัวของเขาเนี่ยโดนรถพ่วงที่มันวิ่งมาจากข้างหลังเร็วๆเนี่ย เฉี่ยว มันก็เลยทำให้ตัวเขาแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นตกลงไปข้างทาง ซึ่งพอมอเตอร์ไซค์มันตกลงไปข้างทางเนี่ย ตัวคุณคมก็กระเด็นไปทางหนึ่งมอเตอร์ไซค์ก็กระเด็นไปทางหนึ่ง แต่ว่ามันโชคดีตรงที่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากแค่โดนเฉี่ยวนิดหน่อย ตอนนั้นตัวคุณคมเขาเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยมันหน้าทิ่มไปกับพงหญ้า แต่ว่านายตำรวจที่ซ้อนมาด้วยกันน่ะ คุณคมเขาไม่เห็นนะว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่ามารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือว่า คุณคมเขาเห็นนายตำรวจท่านเนี้ย มายืนดูอยู่ แล้วตำรวจท่านเนี้ยเขาก็บอกว่า น้องเป็นไรเปล่า คุณคมเขาก็บอกว่า ไม่ได้เป็นอะไรมากครับพี่แค่รู้สึกปวดหลังนิดหน่อย แต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปดูรถหน่อยว่ามันเป็นไรมากหรือเปล่า แต่ว่านายตำรวจคนเนี้ย แกก็บอกว่า ไม่ต้องน้อง เดี๋ยวน้องมายืนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรื่องรถเนี่ยเดี๋ยวพี่จะประสานงานกับทางตำรวจให้ จากนั้นคุณคมเขาก็เห็นว่านายตำรวจคนเนี้ย แกก็วอวิทยุบอกกับเพื่อนๆของแกนะครับว่า เกิดเหตุมีรถพ่วงเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์หนีมุ่งหน้าหลบไปทางเข้าถนนสระแก้วอะไรก็ว่ากันไป คือจะบอกว่าในตอนนั้นเนี่ย ตัวคุณคมเขาก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่า เอ้า เราจะเดินไปดูรถทำไมถึงไม่ให้ไปดูวะ เผื่อว่ารถมันไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยจะได้เข็นขึ้นไปแล้วก็ขับไปต่อ แต่ว่าในระหว่างที่กำลังยืนงงอยู่นั้นเนี่ย อยู่ๆมันก็มีรถตู้คันหนึ่งมาจอดตรงที่จุดเกิดเหตุนี่แหละ ซึ่งในรถตู้คันนี้มันก็เป็นรถตู้โดยสารประจำทางนะครับเพราะว่ามันเขียนว่า กรุงเทพสระแก้วโรงเกลือ คราวนี้พอรถตู้มาจอดเนี่ย อยู่ๆพี่ตำรวจคนเนี้ยเขาก็บอกว่า อ่ะน้องน้องขึ้นไปก่อน ตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็ขึ้นรถไปแบบงงๆนะครับ ซึ่งในหัวตอนนั้นน่ะเขาก็คิดว่า จะให้ขึ้นไปไหนวะ ตอนแรกเขาก็คิดว่าทางตำรวจเนี่ยเขาประสานงานเรียกรถตู้มาให้หรือเปล่า คราวนี้พอคุณคมเขาขึ้นไปบนรถตู้เนี่ย เขาก็เห็นว่าบนรถอ่ะ มีผู้โดยสารนั่งมาเต็มคันรถเลยนะ แต่ว่ามันมีที่ว่างอยู่เบาะหนึ่งก็คือเบาะนั่งตรงข้างๆประตู ตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็เลยไปนั่งเบาะนั้นนั่นแหละ พอนั่งเสร็จอะไรเสร็จปิดประตู รถตู้มันก็ออกไปเลย ซึ่งตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็งงนะว่า เฮ้ย จะพาเราไปไหน แล้วเรายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเราจะไปไหนอ่ะคนขับเขารู้เหรอ และสิ่งที่มันแปลกไปมากกว่านั้นก็คือว่า บนรถตู้เนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นอับ แล้วผู้โดยสารที่นั่งมาอยู่บนรถอ่ะ นั่งกันนิ่งเงียบสงบเลยนะไม่มีใครสนทนาอะไรกันเลย หน้าของแต่ละคนเนี่ยมองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ นั่งแข็งทื่ออยู่แบบนั้นน่ะ หลังจากนั้นพอคนขับออกรถไปได้ยังไม่ทันจะถึงสิบวินาทีนะ อยู่ๆคุณคมเขาบอกว่า เขามารู้สึกตัวครั้งสุดท้ายก็คือว่า เขาได้ยินเสียงโครม ดังสนั่นเลยนะ แล้วภาพสุดท้ายที่เขาจำได้ในตอนนั้นก็คือว่ารถตู้คันนี้ เหมือนกับว่าโดนสิบล้อชน จนรถเนี่ยพลิกคว่ำตกลงไปข้างทาง และหลังจากนั้นคุณคมเขาก็ไม่รู้สึกตัวแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย แต่ว่าคุณคมเขาบอกว่าเขามารู้สึกตัวอีกทีก็คือว่า เหมือนกับว่ามีใครเนี่ยเปิดไฟฉายให้มันมาแยงตาเขานะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยๆสลึมสลือลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่ามันรู้สึกตัวอีกทีก็คือว่าตอนนั้นน่ะ ตัวคุณคมเขามานอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ภาพที่เห็นในตอนนั้นก็คือว่ามีหมอคนหนึ่ง แล้วก็มีตำรวจสองคนมายืนอยู่ข้างเตียงของเขา แต่ว่าตำรวจสองคนนี้ ไม่ใช่ตำรวจคนที่ซ้อนท้ายมากับคุณคมนะ เป็นใครก็ไม่รู้จัก จากนั้นพอคุณคมเขารู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาเนี่ย ตำรวจเขาก็ถามว่า เป็นไงบ้างน้อง คุณคมเขาก็บอกว่าก็ยังมึนๆหัวนิดหน่อยครับ ตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็ถามไปว่า แล้วรถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยเป็นไงบ้างครับ ทางตำรวจเขาก็บอกว่า รถมอเตอร์ไซค์น้องเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่โรงพัก ไว้น้องออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทำเรื่องเอากลับก็แล้วกัน และคำถามสุดท้ายที่คุณคมเขาถามไปก็คือว่า แล้วพี่ตำรวจที่เขาซ้อนท้ายผมมาแล้วครับเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพอคุณคมเขาถามไปแบบนั้นเนี่ย ตำรวจสองคนเนี้ย ก็ทำหน้างง เขาก็ถามว่า ใครน้องตำรวจคนไหน คุณคมเขาก็เลยบอกว่า ก็พี่ตำรวจที่เขาชื่อนี้นี้นี้ใส่หมวกเบอร์นี้นี้นี้ที่เขาขอติดรถผมไปลงที่ปั๊มอะครับเขาเจ็บหนักหรือเปล่า พอตำรวจสองคนนี้เขาได้ยินสิ่งที่คุณคมพูดออกมาแบบนั้นเนี่ย เขาก็มองหน้ากันเลยนะ และเขาก็บอกว่า น้อง น้องใจเย็นๆก่อนนะน้องตั้งสติก่อน แล้วค่อยๆฟังเรื่องที่พี่กำลังจะเล่านะ ตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็งงนะว่า ทำไมอะพี่เขาจะเล่าอะไรให้ฟัง และสิ่งที่พี่ตำรวจสองคนนี้เขาเล่าให้ฟังก็คือว่า นายตำรวจชื่อเนี้ยที่คุณคมบอกชื่อมาเนี่ย เขาเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยนายตำรวจคนเนี้ยเขากำลังเรียกตรวจรถตู้คันหนึ่ง เพราะว่ารู้ข่าวมาว่ารถตู้คันนี้เนี่ย ขนคนต่างด้าวมาเต็มคันรถเลย และในระหว่างที่กำลังค้นรถตู้คันนี้อยู่อะ อยู่ๆมันก็มีรถพ่วงมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนั้นนะมันก็มืดมากแล้วอะไม่รู้ว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไร คือรถพ่วงคันนี้มันพุ่งชนรถตู้แบบจังๆเลยนะ จนทำให้เสียชีวิตทั้งคันรถ รวมถึงนายตำรวจคนนี้ด้วย ส่วนเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนคู่เวรกันนะครับเป็นเพื่อนคู่กะกันเนี่ย รอดชีวิต เพราะว่าเพื่อนคนนี้ไม่ได้ขึ้นไปตรวจบนรถนี้ด้วย พอคุณคมเขาได้ยินเรื่องราวที่พี่ตำรวจสองคนนี้เล่าให้ฟังแบบนั้นเนี่ย เขาก็อึ้งไปเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆกับตัวเขา เพราะว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยเขายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย ตอนนั้นคุณคมเขาก็เลยเล่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมได้เล่าให้กับเพื่อนๆไปนะครับ เขาก็เล่าให้กับพี่ตำรวจสองคนนี้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดมาบ้าง แต่ว่าตอนนั้นนะมันก็ดีหน่อยที่ว่าพี่ตำรวจสองคนนี้ เขาก็ปลอบใจนะครับ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกน้อง ถือว่าฟาดเคราะห์ก็แล้วกันอย่าไปคิดมากนอนพักฟื้นก่อนเถอะและเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยน้องค่อยไปทำบุญเอาก็แล้วกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยใครไม่เจอกับตัวมันก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะรู้สึกยังไง ตอนนั้นตัวคุณคมเขาก็ยังช็อกไม่หายกับเหตุการณ์ที่เขาเจอมา คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันน่าจะจบแล้วใช่ไหม แต่ผมบอกเลยว่ามันยังไม่จบง่ายๆแบบนั้น มันมีพีคกว่านั้นอีก คราวนี้หลังจากที่คุณคมเขารับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับว่า ทั้งนายตำรวจที่เขาเจอแล้วก็รถตู้ที่เขาขึ้นมาเมื่อวานเนี้ย ทุกอย่างมันไม่ใช่คนละ ทุกอย่างที่เขาเจอมาเนี่ยมันน่าจะเป็นผีแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวคุณคมเขาก็พยายามไม่อยากจะคิดมากอะไรนะครับเพราะว่าถ้าคิดมากไปมันก็จะนอนไม่หลับเนาะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะต้องนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลเนี้ยอีกสองคืนด้วยกัน คราวนี้พอมันมาตกกลางดึก หลังจากที่คุณคมเขาหลับไปแล้วเนี่ย ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้ว แต่ว่าตอนนั้นคุณคมเขาบอกว่า เขารู้สึกร้อนๆหนาวๆ รู้สึกอึดอัดตัวหายใจไม่ออกยังไงบอกไม่ถูก หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะสลึมสลือลืมตาขึ้นมาดูว่าตอนเนี้ยมันกี่โมงกี่ยามแล้ว แต่ปรากฏว่าพอเขาลืมตาขึ้นมาเนี่ย ภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ นายตำรวจคนนั้นน่ะ แล้วก็คนที่ขับรถตู้ รวมถึงคนที่อยู่บนรถตู้ภายในวันนั้นที่เขานั่งมาเมื่อวานเนี่ย ทุกคนมายืนเยี่ยมล้อมเตียงเขาอยู่ แล้วทุกคนที่มายืนอยู่เนี่ย ไม่ได้ยืนอย่างเดียวนะคือมายืนแล้วก็ยิ้มให้ แต่ว่าไม่มีใครพูดอะไรทั้งนั้นเลยนะ พอคุณคมเขาเห็นภาพแบบนั้นเนี่ย เขาก็ร้องกรี๊ดออกมาดังลั่นห้องเลยนะ เสียงเนี่ยมันดังสนั่นไปทั้งชั้นเลย ทุกคนที่อยู่ในชั้นนั้นเนี่ยแตกตื่นกันหมดเลยนะ พยาบาลเนี่ยก็รีบวิ่งเข้ามาดู แต่ว่าตอนนั้นนะคุณคมเขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกตัวแล้ว เขาเหมือนจะสลบไป พอพยาบาลเขาเห็นว่าคุณคมเขาร้องจนสลบไปเนี่ย เขาก็รีบเอาเครื่องวัดชีพจรมาวัดดูมาวัดชีพจรมาวัดความดัน ปรากฏว่าคุณคมอ่ะเขาความดันขึ้นสูงปรี๊ดเลยนะ มันน่าจะเกิดมาจากอาการช็อกจนสลบไปนะครับ เขาบอกว่าเขามาตื่นรู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนเนี้ย คุณคมเขานอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ละ มีสายอะไรก็ไม่รู้ระโยงระยางเต็มไปหมดเลย แล้วคุณหมอเนี่ย ก็มาแจ้งให้ทราบภายหลังว่า ตัวคุณคมเนี่ยเป็นโรคหัวใจแล้วก็เป็นโรคความดันด้วยนะ เนื่องจากเหตุการณ์ที่เขาเจอมาเมื่อคืนนี่แหละ จนถึงทุกวันนี้มันก็กลายเป็นโรคประจำตัวเข้าไปเลยนะ และหลังจากที่ตัวคุณคมเขาออกมาจากโรงพยาบาลอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางคุณแม่ก็ พาไปทำบุญใหญ่เลย ไปสะเดาะเคราะห์ไปต่อดวงชะตาไปนอนในโลงศพทำทุกอย่างเลยนะที่มันเป็นการทำบุญใหญ่เนี่ย เพราะว่าสิ่งที่คุณคมเขาเจอมาเนี่ย เขาเจอมาหนักจริงๆนะครับ เออและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณคมเขาได้ไปเจอมาบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดสระแก้วนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยน่าเห็นใจเนาะ น่าเห็นใจคุณคมมากๆเลยนะ ผมมาแอบโกรธผีอยู่เหมือนกันนะว่า คือถ้าจะมาเนี่ยมาดีๆหน่อยหรือว่า จะมาแบบนี้ทำไมไม่เข้าใจ แล้วอยู่ๆคนจากที่มันปกติร่างกายปกติกลายเป็นว่าป่วยไปเลย ต้องกินยารักษาตัวทุกวันจนถึงทุกวันนี้ เป็นใครใครก็เคืองเหมือนกันนะครับ เออแต่ว่าทางคุณคมแล้วก็ทางคุณแม่เนี่ยเขาก็ คิดในแง่ดีว่า ให้มันหมดทุกข์หมดเคราะห์ไปก็แล้วกัน ถือว่าชาติที่แล้วเราทำไม่ดีกับคนอื่นเขามาชาตินี้ก็มารับกรรมไป คือจะบอกว่าช็อตที่มันน่ากลัวที่สุดอะ เราลองนึกภาพดูดิว่า สมมติเรากำลังนอนอยู่บนเตียงของเราเนี่ย และเราตื่นลืมตาขึ้นมา แล้วมีใครก็ไม่รู้อะ ยืนล้อมรอบเตียงแล้วก็ยิ้มให้เราอะ และเราก็รู้ด้วยนะว่าคนคนนั้นอะคือคนที่ตายไปแล้ว โอ้โหช็อตนี้นี่แม่งเอาไปทำเป็นหนังได้เลยนะทุกคน เออแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณคมที่เจอมาเนี่ย ก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยแชร์ประสบการณ์กันหน่อย ผมชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะไล่ตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเหมือนเดิม และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่นะครับแล้วชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้เนี่ย ผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หลอนสเปเชียลกันเอาให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ